90 115
ลูกค้าต้องมาช่วยบริการตนเองเนาะ
จ้ะ
เพราะว่า
แม่ค้าคนเดียว
โอ้ทำคนเดียวเลย
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆสู้เพียงลำพังค่ะ
ครับ ช่างโดดเดี่ยวและเดียวดาย
ใช่ค่ะ นั่งขาย
ข้างกายไม่มีใครสักคน
ไม่มีเลย มีแต่เหนียง
ที่นี่ก็จะขายเป็นอาหารตามสั่งเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหม
จ้ะ
นี่ก็เป็นของดีลาดลีอีกที่หนึ่งเนาะ คนพื้นที่นี่น่าจะ ทราบกันดีนะครับ แต่ช่วงนี้สงสัยก็คนนอกพื้นที่ก็จะมากันเยอะด้วยมั้ง
จ้ะ มันไปออกโทรทัศน์ด้วยอะไรด้วย มันก็เลย มากมายกันใหญ่
ครับ
เบอร์อะไรเนี่ย
เอาไปเสียบไว้เดี๋ยวก็รู้คิวเอง
มัน ทำไปทีละบินทีละบินอะ
ครับ เขาเขียนชื่อไว้ไง
ไม่ต้องเขียนก็ได้
ไม่ต้องเขียนก็ได้ชื่อ
เพราะว่าเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเรียก
ครับ ไอ้ที่ทำอยู่คือกะเพราหมึก
กะเพราปลาหมึกเผ็ดๆ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
50
เอาแบบเผ็ดๆเลย โอ้โหพริกเดือด
ทำตามสั่งอะลูกค้าสั่งไงก็ทำงั้นแหละ
ๆสมชื่อเลยเนาะ
ที่ใบเสียบอยู่ เนี่ยอยู่ข้างใน
นู่นที่เสียบอยู่ข้างใน
ใบเสียบเลยค่ะ
เดินเข้าไปในร้านสิ
เอาได้เลยนะ
นี่ขายมานานแค่ไหนแล้วครับเนี่ย
อายุงานของเรา28 ปีแล้วจ้ะ
ขายมา28 ปี
จ้ะ
โอ้โห
ขายตั้งแต่อายุ18ตอนนี้46แล้วจ้ะ ลูกโตแล้วมาเป็นรุ่นหลานแล้วจ้ะ
ครับ โอ้ยังกุ้งหมึกนี้เท่าไหร่เนี่ย
50จ้ะ
นี่นะ50
จ้ะ
โอ้โห50แม่เจ้า
คนพื้นที่เขายังว่าเราขายแพง ได้แต่คนนอกพื้นที่ คนพื้นที่บอกยายเล็กขายแพง หมูสับก็ไม่มีแล้วด้วยนะหมด
เหลืออะไร นี่นะคะ เดี๋ยวจะถุงวางไว้นี่นะคะ
เสียบไว้เสียบไว้
ต้องเสียบไว้
เศร้าไหมเสียบเข้าไป อะไรลูก เปิดลำโพงยัง ว่าไง อ๋อปิดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ ขายทุกวันค่ะขายทุกวัน
เมื่อกี้นี้ผมก็โทรมานะสายไม่ว่าง ผมก็วัดดวงมาเหมือนกันเนี่ย
โทรศัพท์ไอ้ตัวนี้มันเล่นอยู่หนูไม่รับแหละ
อ๋อ สงสัย
ไอ้เครื่องนี้ไม่ได้ใช้งานมันก็ไม่เล่น
โอ้โหสีสันเขา
มันเป็นพริกแห้ง
ครับ พอพริกแห้งเนี่ยจะสีสันสวยงามแล้วก็จะเผ็ดแบบลึกๆที่คนพื้นที่เขาบอกแพงก็เข้าใจนะเพราะว่า โซนนี้เขาขายกัน20 25 30 35ใช่ไหมเป็นพื้น แต่อันนี้ก็คือปริมาณเยอะเนาะ
แต่ปริมาณของที่อื่นน่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันแค่ไหนอะนะ
ครับ
แต่เขาอะขาย35ใช่ ข้าวกล้องขาย35ไอเรานี่เริ่มต้นข้าว40
ครับ ถ้า40ถ้าไม่ใช่คนกินจุนี่ก็ น่าจะได้ห่อกลับนะ
มีกล่องมีถุงบริการไว้กลางร้านใครไม่หมดก็เทเอาแต่เพียงแต่ว่า
<laughs>
ต้องบริการตัวเองแค่นั้นแหละ
ครับแล้วแม่ค้า
คนเดียว
แค่ผัดก็ไม่ทันแล้ว
เนี่ยต้องให้ลูกค้าเสิร์ฟตัวเองด้วย
ครับ โอ้โหแล้วใช้กะเพราแบบกะเพราบ้านๆเลยนะกะเพราแดงนี่ หอมฉุย
กุ้งเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวว่ามันจะได้กี่ตัวนะแต่ละวันนะคือมันเล็กมันใหญ่มันแล้วแต่
ครับ แต่แม่ค้าก็จะกะ
กะเอาประมาณเอาให้มันสมราคา
ประมาณ ครับ
คือมันจะไม่ตายตัวว่าจะได้5ตัว6ตัว
อืม
มันเล็กมันใหญ่ไม่เท่ากันแต่ละวัน
บางทีถ้าขาดไปตัวหนึ่งก็อย่ามาทวงแม่ค้านะเนาะเพราะว่าไซส์เล็กใหญ่ไม่เท่ากัน
หนูได้แล้วลูก คือข้าวมันหมดไงเราออกจากร้านไม่ได้
วันนี้หุงกี่หม้อ
หมดกัน
ถังหนึ่งนะ
จ้ะ
โอ้โหดูว่าขายข้าวเป็นถังเลยนะครับ สุดยอด
ไม่ได้ขายดีหรอกให้เยอะ
<laughs> ขายไม่ดีเอาลูกค้าเต็มร้านเลยไม่มีที่จะนั่งเลย
คนอื่นเขาขายไม่ได้กันเราขายได้ก็ดีแล้ว กำไรน้อยหน่อย
คือมันต้องมีจุดขายเนาะอย่างนี้
ใช่ ก็เหมือนที่หนูตั้งชื่อนะให้มันน่าสนใจมันก็คือกะเพรารวมมิตรนั่นแหละ
ครับ ครับ
แค่ตั้งชื่อโคตรโหดกับรุมโทรมให้มันน่าสนใจแค่นั้นเอง
แล้วรุมโทรมนี่คือ
ก็พิเศษไงกะเพราพิเศษแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย
อ๋อ
3 6กะเพรากุ้งได้ก่อนค่ะ
เมื่อกี้นี้ผมถามยังเช้าเขาเปิดกี่โมง
9 โมงเช้าถึง3 โมงเย็น
9 โมงเช้าถึง3 โมงเย็นนะ
สมัยก่อนนะเปิด8 โมง
อืม
แต่สมัยนี้แก่แล้ว
ยังไม่แก่ รีบแก่ไปไหน
แก่แล้วเป็นยายแล้ว
เขามีหลานแล้ว
นี่ไงนั่งเคาะอะไรโป๊กโป๊กโป๊กอยู่นะ ใครไม่แก่เราแก่ นั่งเล่นอะไรของมัน
ก็คือทุกเมนูสตาร์ทที่40
ใช่ค่ะก๋วยเตี๋ยว30กะเพราปลาหมึกได้แล้วค่ะ
อันนี้คือรุมโทรมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รุมโทรมนี่ก็คือพิเศษสุดๆเท่าไหร่ครับ
ใช่ค่ะ 50
50 บาท เฉพาะข้าวนี่ก็
ข้าวก็ขึ้นราคานะ
ครับ
อยากขึ้นก็ขึ้นไป
นี่คือ กะเพราโคตรโหด ดูนะครับ
ใช่
1
ข้าวหมด
2 3 4 5 6 7
แต่ถ้าเป็นบะหมี่เป็นสุกี้ได้
8แล้วก็มี
ข้าวหมดแล้ว
หมึกอีกนะครับ โอ้โห กะเพราโคตรโหดจริงๆ ดูกุ้งเขา
ได้เดี๋ยวถ้าเกิดทางนี้ถ้าเกิดขาไปนะวิ่งไปนะจะพาไปส่งก่อนถ้าเกิดทางที่มาถึงแล้วก็ส่งที่แต่เพื่อไม่ถึงว่าเด็กจะจบตรงแม่กลองก่อนแล้วก็ย้อนกลับมาส่งที่ โอเค โอ้ทันแน่นอนครับไม่เกิน8 โมงส่งแล้วครับ